ฮะ
ไปหาเจนาเจนารอ
ไปกันจ้า ได้เวลากลับแล้ว ซื้อของครบแล้วค่ะ
หัวตายพอดี มาเออ มันมึนหัว
นู่นไงคะบันไดเลื่อนอยู่ตรงไหนอะนี่ไงบันไดเลื่อน เป็นยังไงคะ
โอเค
โอเคคืออะไรคะ เย็นแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เป็นยังไง
เดินมัน
เมื่อกี้ร้อน
พี่พี่เคยมาซื้อปลาปลาหรือยังครับ
เออ พี่ๆเคยมาหรือยัง
ยังไม่เคยมาก็รีบมายังครับ
อ๋อเหรอครับ
วันหยุดก็มาด้วยกันนะครับพี่พี่
อ๋อ พี่ๆครับ มาเลี้ยงมาซื้อปลาที่นี่กันครับที่สวนอะไรนะ
ก่อนปลาจะหมด
สวนจตุจักรครับ
สวนจตุจักรครับ
ครับ
ก่อนปลาจะหมดครับ
อ๋อ มันไม่หมดหรอกครับ
แล้วก็ก็ก็ไม่ได้ซื้อแล้วนะครับ
อ๋อเหรอครับ แล้วมันจะหมดด้วยเหรอ ก็มีเยอะแยะนะ
ใช่ครับ มันไม่หมดครับ
ไปขึ้นไปเลยครับ
ให้หลายวันพี่ให้หลายวันแล้วนะ แล้วแล้วถ้าพี่พี่ไม่ซื้อที่นี่ แล้วพี่พี่มามามาตอนเช้าแล้วพอพี่พี่มาตอนกลางคืนเขาก็ปิดแล้วครับ
อ๋อใช่ พี่ๆมาซื้อกันเลยนะครับ
เราจอดรถไว้ที่เจเจมอลนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราจอดจุดชั้นบนเนาะ
ใช่ครับ
ชั้นบน
ชั้นบน
โอเคครับ
โอ้โห
ต้องเดินออกไปอีกเลี้ยวขวาออกไปก่อน อืมอย่าไปจับนะ
สวยมากเลย
เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไป เดินตรงไปนู่นเลย อืม
เสือ ชาวนา ควาย
น้ำนี่สวย
อืม อืมมันยังคงสวยๆงามๆ สำหรับเมื่อกี้ที่เราไปเดินนะ มันจะเป็นโซนชั้นล่าง